ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยโอ้เจ้านูบฉันมีแอปเปิลทองเอานี่ไปกินโอ้
เออ นาย นาย
นี่นี่นี่ด้านหลังด้านหลังเอานี่ไปก่อน
นายล่อให้ฉันหน่อย เฮ้ย โจรโจร
เจ้านูบ
โจรโจร
โอ้ <laughs> ไม่ไหวแล้วเจ้านูบอยู่ไหน
เซนครับ Official
เหนื่อยทุกคนครับนี่วิ่งมาหลายกิโลมากครับทุกคนรู้ไหมผมจะไปไหนเจ้านูบอยู่ๆโทรตามมาว่าให้เอาดินเนี่ยไปให้มันหน่อยแล้วคือผมกำลังรบอยู่ด้วยไงปืนก็ไม่ได้เอามานะแต่ว่าก็ต้องขอบคุณพลังของเจ้านูบอันนี้เลยนะที่ให้พลังผมมาแต่บ้าที่อยู่ๆก็สั่งอะไรแบบนี้มันไม่ใช่บอกว่ากำลังรบอยู่เฮ้ยแล้วมันบอกว่ามันเป็นเพื่อนเก่าด้วยนะเพื่อนรักแค่เพื่อนนิดหน่อยทำไม่ได้โอ้โหผมได้ขึ้นเลยเออนั่นไงเจ้านูบแล้วเดี๋ยวนะ
โอ้โฮ
มันจะสร้างอะไรของมันอีกเดี๋ยวทำไมเป็นรูหมดเลยเนี่ยโอ้เจ้านูบไม่ได้ยินนี่เจ้านูบไม่ได้ยินใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ๆ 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 ว้าย
แล้วทำไมบ้านแกเป็นรูอะไรอย่างนี้เนี่ย
ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย ฮะ อ๋อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะนะ
เอาบ้านแกแท้ๆนะ
ตื่นเช้ามาฉันคือตอนเช้าอะ ฉันตื่นเช้ามาแล้วก็ ห เห็นอะไรไม่รู้เสียงดัง ๆ เอ๊ย ไม่ใช่ ได้ยินอะไรไม่รู้เสียงดัง ๆ แล้วก็มันมีตัวเขียวๆมันแบบ
แบบยังไงแบบอธิบายให้เข้าลึกกว่านี้ได้ไหมเสียงดังๆนี่แบบโป้งหรือว่าเสียงแบบบุ้มหรือว่าเสียงแบบบ้าม
เสียงแบบตดของฉันน่ะ
ไหนฮะ จะบ้ายังติดตลกเอาดีๆเลยเอาดีๆอย่ากวนตีนขอร้อง
ใช่แล้ว มัน มันปื้มเลย มันปูม มันเลยเป็นรูไปหมดเลย
เดี๋ยวนะ
นายดูดิ
แป๊บนึงแกเงียบก่อนฉันก็ขอดูรอยนี้หน่อยละเอ้ยเจ้านูบแกอยู่นิ่งๆดิวะเออ
<chuckles>
รอยนี่นะหลังจากอืมฉันพอรู้แล้วแหละว่ามันเกิดจากอะไร
เกิดจากอะไรอะฮะ?
ฉันคิดว่ามันน่าจะโดนระเบิดอะไรสักอย่างนะมันอารมณ์เหมือนกับมีคนยิง
จริงเหรอ?
อาร์ พี จี ลงมาเลยวะหรือว่าแกบ้านแกมันโดนยิงวะแต่ว่าไม่ใช่วะแต่รอยอย่างนี้มันมันเหมือนกับ
บ้าหรือเปล่า
monster ทำอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยจะบ้าเอ้ยสะดุ้งหมดเลยเว้ยได้ถอดไป
เท่ใช่ไหมล่ะแล้วให้
แต่เฮ้ยเดี๋ยวนะ แกแกแกเอาหัวเมื่อกี้ใส่เข้าไปใหม่สิ
หือ
แกเราไปยืนสิแกยืนยืนตรงนี้หน่อยยืนตรงนี้หน่อยเร็วเหมือนฉันจะรู้แล้วแหละ
เท่ใช่ไหมอะ? เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อจะบ้าเอ้ยหลุมแค่นี้ยังติดนะแกลองจินตนาการว่ามันระเบิดดูสิโอ้
นี่ไงระเบิดออกมาแล้ว
ฝนตก
เป็นน้ำเลยด้วย
บ้าอันนี้ไม่เกี่ยวแกลองจินตนาการว่ามันระเบิดดูหลักความเป็นของ creeper แล้วมันจะระเบิดประมาณแค่นี้ใช่ไหมอ่ะไอ้นั่นตดเนี่ย
อ๋อ
ฉันว่า creeper ทำแต่ไม่น่าจะเป็น
ใช่เหรอ?
creeper ธรรมดา
มันต้องตัวใหญ่มากสินะ เพราะดูจากแรงระเบิดแล้ว ว้าย เป็นไงกลิ่น
ใช่แกลองมายืนอันนี้อันนั้นดูเหมือนเบานะแต่ว่าอันนี้ดูหนักหนามากเลย หลุมเนี่ย
ตาย
ฉันคิดว่ามันมาจากแรงระเบิดของ creeper ตัวใหญ่ยักษ์หรือว่าแกทำโอ้ยชิบหายแล้วฝนตกแกเข้ามาคุยในบ้านกันดีกว่ามาแต่ทำไมบ้านแกเป็นรูอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยแกไม่อ๋อที่แกให้ฉันเอาดินมาก็คือจะให้มาซ่อมบ้านให้แกเหรอ
นั่นสิ ใช่แล้ว นายไม่เห็นเหรอน้ำมันรั่วเข้าเหมืองกัน
ไหนฉันขอเคลียร์ก่อนลงมาด้านล่างก่อนลงมาด้านล่างลงมาด้านล่างฉันจะเคลียร์อะไรหน่อยเฮ้ยโอ้ถ้าทำไมบ้านแกมืดอย่างเงี้ยอย่าบอกว่าไฟมันดับนะ
อะไรอะไรอีกอะไรอีก อ้าว ก็สายไฟมันอยู่ทางที่มันระเบิดพอดีไงเล่า นายบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยน้ำเย็นเจี๊ยบ
จะบ้าเอ้ยขอใส่เฮ้ยสะดุ้งหมดเลยเว้ยเอ้ย
ไม่ เออเออ
แกนี่มันน่ากลัวเหมือนเดิมเลยนะเออแกรู้ไหมว่าเอาทำไมทีวีเปิดติดอ่ะใช้ไฟไหนเนี่ย
อะฮะระบบ auto น่ะ ระบบ auto นี่ไงมีไฟ
เอ้ยขอบคุณมากเลย ฉันจะบอกอะไรแกหน่อยนะคือฉันลบอยู่แล้วแกจะโทรมาทำบ้าอะไรฮะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้
ฉันบอกแกแล้วว่าฉันลบอยู่ค่าตอนไหนฉันลบอยู่แกไม่ต้องโทรมาเด็ดขาดเลยแล้วไอ้คำว่าพงคำว่าเพื่อนนี่แกพอสักทีเถอะนะ
อ้าวก็ช่วยไม่ได้ ก็นายมันโดนซื้อใจง่ายนี่น่ะ ช่วยไม่ได้
ซื้อใจง่ายนี่นี่ไงหมัดหนึ่ง
เออไอ้ ๆ ๆ ๆ
เออน่าจะพอแล้วนะน่าจะเข้าใจแล้วนะเอาไป
ฮะหล่อจังวะ
นี่คือฉันต้องไปอีกเมืองหนึ่งเพื่อซื้อให้แกเลยนะแกรู้ไหมเนี่ยเอาเอาเป็นบ้าอะไรเนี่ยแกแกเป็น
หือ อาอ๋อ Thank you มาก
อะไรแกเป็นอะไรของแกเนี่ย
Thank you มาก เดี๋ยวฉันจะเอาของมาให้
เงินไม่ไม่ใช่
ฮะ
คือฉันจะเอาเงินเอาเงินมา แกรู้ไหมว่าฉันหมดไปหมดไปกี่บาทอะ
ไม่ก็เดี๋ยว ไอ้ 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 ไอ้พวกขี้โลภชะมัดเลยแฮะนายเนี่ย
ขี้โลภแกนั่นแหละขี้โลภ อ้าวไฟนี่ก็ติด
อานายอยากได้อะไรล่ะฮะ
ขอแค่เงินก็พอละ
เงินเหรอ
อย่าบอกไม่มีนะเดี๋ยวฉันแอบเข้าขโมยเพชรของบ้านแกไป
ฮะ
<laughs> โทษทีโทษที
นายจะทำอะไรนะ
ขอโทษทีก็คือหลังจากที่ฉันได้เห็นหลุมเมื่อกี้แล้วนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นแรงระเบิดจากของ creeper ตัวใหญ่แต่ตอนนั้นแกอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
ฉันก็อยู่สิ แต่ว่าฉันอยู่ชั้น ใต้ดินน่ะ ฉันอาบน้ำอยู่
แล้วแกไม่ได้ยินอะไรเลยเหรออย่าบอกว่าอาบน้ำอยู่ดีๆไฟดับอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็บอก ไม่ ฉันก็บอกว่าได้ยินไง แต่มัน ฉันนึกว่าฉันตดออกมาโดยที่ไม่รู้สึกตัวน่ะ มันเสียงแบบ เงี้ย
โอ้เจริญเนาะไอ้เจ้านูบเอ้ย
แล้วขึ้นมามันก็เป็นรูไปหมดแล้วเนี่ย นายดูสิ
แล้วถ้าสมมุติมันมาอีกจะเป็นยังไงล่ะเว้ยบ้านแกก็พังหมดสิงั้นเราต้องมีแผนแล้วแกมีแผนปะ
นั่นสิ แผนอะไร แผนอย่างงั้นเหรอ?
แกพอจะมี แกพอจะมีแผน ป้องกันบ้านนี้ไหมฉันมีเวลาแค่คืนเดียวก่อนที่ฉันจะกลับไปรบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เอาอย่างนี้นะแกมีพวกไอเทมนี้ไว้วางกับดักปะแต่
ไอเทมวางกับดักเหรอ?
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันลืมฉันลืมอ่าฉันลืมว่าถ้ามันโดนกับดักแล้วมันจู่ๆตัวมันไปโดนอะไรขึ้นมาอาจจะระเบิดก็ได้ล่ะอันนี้มันอันตรายอนุเอาเอาดินมาเดี๋ยวฉันช่วยสร้างโอ้กระจกบ้านแกพังหมดเลยนะเนี่ยมีหลายประตูนะบ้านเราเนี่ย
อาไปๆสมกับเป็นแรงงาน
แปลว่าจะให้ฉันช่วยซ่อมแค่ตรงนี้ก็พอเนาะเรื่องรับมือก็ <laughs> เรื่องรับมือแกก็คนเดียวเลยนะ
เป็นไปได้เปล่า ฮะ โอ้โฮ นายไม่เคยช่วยบ้าง เพื่อนบ้างเลยเหรอ?
เอ้ยคำว่าเพื่อนอีกแล้วฉันเบื่อจริงๆเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคลิปนี้คนดูกดไลค์ให้ผมผมจะช่วยมันแต่ถ้าไม่กดไลค์ผมก็จะช่วยมันอยู่ดี
ฮะ
<laughs> กูคุยกับใครวะเนี่ยไป ไปสร้างบ้านต่อ ไอ้เจ้านูบเหลือรูเดียวละมาช่วยหน่อยแต่ดินฉันหมดแล้วล่ะ
โอ๊ย อ่ะเอาไปฉันยกให้นายหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแกแกทำเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนฉันเคยเห็นว่าในกล่องบ้านแกมีดินอยู่นะ
นายรู้ได้ไงนะฉันไม่ไม่รู้เลยว่ามีดิ
ทำไมกล่องนี้เปิดไม่ได้อะเจ้านุ๊บ
ฮะ
กล่องนี้เปิดไม่ได้อะมาดูสิกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
กองไหน
ไม่เหมือนฉันเคยเอาดินมาให้แกแล้วนะ รอบดึงอะเนี่ยกล่องนี้ทำไมเปิดไม่ได้กล่องอื่นเปิดได้หมดเลย
นายลองทุบดูสิ
อ๋อ
อ้าว
ทำไมไหนดูดิอ้าว
ฉันว่ามัน มันเสียแล้วล่ะ
จะบ้าเอ้ยได้กล่องเปล่านี่
ดินล่ะมันมีชั้นใต้ดินหรือเปล่า
แล้วแกจะเอายังไงกับพวกหน้าต่างเนี่ยแถมบ้านแกมีสองประตูด้วยนะฮาจัง
ก็นะก็เดี๋ยวก็ปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวค่อยให้คนมาซ่อมอีกทีนี่ฉันอุตส่าห์ลงมือมาซ่อมเองเลยนะเนี่ยปกติต้องให้คนงานซ่อม
จ้าพ่อคนรวยจ้าแล้วเราจะยังไงกับแผนวันนี้
ฮะ แต่วันนี้อย่างนั้นเหรอ
คือนอนเหรอ
ใช่นอนดีกว่า
บ้าเอ้ยฉันพูดเล่นเฮ้ยแกจะทำอย่างนั้นจริงเหรอ
อายจริงสิถ้ามันมาเมื่อไหร่ก็ถือว่าโชคร้ายแล้วกันนะ
โอ้ยแผนแกนี่เป็นแผนที่นูฟมากเหมือนชื่อแกเลย งั้นฉันนอนก่อน
เอาค่ะได้เลยเฮ้ยนายจะปล่อยให้ฉันคนเดียวเหรอฮะ
ไว้เจอกันต่อ <laughs> แกก็เฝ้าไปสิบ้านแกนี่แกก็ต้องต้อนรับแขกอย่างดีงั้นเดี๋ยวฉัน
ฮ่า ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันไปตกปลาก่อนนะ
เอาไปว่า อ่าได้ได้ได้เอ้ยอะไรนะแกจะไปไหนนะเฮ้ยแก
ตกปลา
ตกปลาเหรอไหนตรงนี้เลยอย่างงั้นเลยนี่ไง
ใช่ไอ้ไอ้
<laughs> โอเคเดี๋ยวฉันนอนก่อนนะ
ไปนอนซะ
ไว้เจอกันนุ๊บ
ฮีฮูฮีฮูฮี
เอ้ยไปปิดโอ้ยเปิดอยู่ได้ปิดยังไงพะเนี่ย ปิดก่อน เปลืองไฟชะมัดเลยฮะ เอ้ยขอนอนก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย
ว้ายว้าย
ป้าอะไรเมื่อกี้เสียงอะไรเดี๋ยวอย่าบอก
ว้ายช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
เจ้านูบอยู่ไหน เจ้านูบไม่อยู่นี่แล้วอยู่ไหนห้องน้ำไม่มีด้านบนเหรอ
ช่วย ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยด้านล่างช่วยฉันด้วย
ไหนด้านล่าง
อย่าข้างบน
เอาแกมายังไงเนี่ย
ข้างบนมันมีครีปเปอร์ยักษ์อยู่
เอาแกมาทางรูดิ มันมันมาแล้วเหรอจะจะจะ
นายมาดูนี่ดินายดูนี่ดิ
แค่ ฉันฉันมีแค่ชุดเดียวแกจะเอาไงกับมัน
นายดูนี่
ไหน
มันอยู่ที่นี่มันอยู่ตรงน้ำเลย
เอ้ยเสียงโจรหรือเปล่าน่ะ โอ้ my god มันตัวอ้าวเจ้านูบรีบลงมาทางนี้รีบลงมาทางนี้นูบนูบนี่
อีกแล้วอีกแล้ว
นี่อย่างเดียวนี่อย่างเดียวนูบฉันมีค้อนอยู่ฉันมีค้อนอยู่
เอ้ยได้เอามาจากไหนป้า
โอ้ยมันมีตัวเล็กอยู่อย่าเข้าไป ไม่อย่ามาไม่ไม่โอ้โอ้ชิต
เอ้ยฉัน ไม่นะเพชรสิบล้านของฉัน
รุยชิต เฮ้ย เฮ้ยเจ้านูบประตูนี้ประตูอะไรวะเนี่ยทำไม
เออ
ทำลายไม่ได้ด้วยแฮะ
ประตูของฉันแค่เอา
ไอ้เจ้านูบตัวเล็กตัวเล็กหนีไปก่อนหนีไปก่อนมันมาแล้วมันมาแล้ว ฆ่ามันโอเคเฮ้ยนานุบ มันจะทำอะไรฟะนั่น
เรา
มันจะทำอะไรฟะนั่น
เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ เฮ้ย ท ทำไม อ้าว ฉันจะตาย ฉันจะตาย
เจ้านูบหนีก่อน
มันตามมา
เจ้านูบหนีไปก่อนหนีไปก่อน ไม่โอ้เจ้านูบฉันมีแอปเปิลทองเอานี่ไปกินโอ้
นาย นาย
นี่นี่นี่ด้านหลังด้านหลังเอานี่ไปก่อน
นายล่อให้ฉันหน่อย เฮ้ย โจรโจร
เจ้านูบ
โจรโจร
โอ้ ไม่ไหวแล้วเจ้านูบอยู่ไหน
อือ ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านูบอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออ ฉัน ฉันต้องไปเอาของ แต่ว่าโจรมันดักอยู่
ชิบหายเดี๋ยวฉันฉันจัดการเองฉันจัดการเอง
เราไม่สามารถเข้าไปได้ ว้าย อ้า
โอ้ไม่ก็นี่ไงเจอโจรแล้ว นี่ไง
ว้าย
นี่โอเคเจ้าโจรตายแล้วของอยู่ไหนโอ้โหใหม่โคตรเยอะไปหมดเลย
เออ
มันมาแล้วทุกคนโอ้
คือว่าฉันกำลังจะตาย
ลูกกระสุนใส่กระสุน เร็ว เจ้านูบ ล่อ creeper ออกมาให้ห่างบ้านที่สุดเลย
โอ๊ย เยี่ยม
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
ชั้นใต้ดินของฉัน เอ่อสักที่นี่แหละ
โอเค นี่ไง
ชั้นใต้ดินของฉันมีของอยู่ เดี๋ยวฉันเก็บของมาให้
โอ้ my god เนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้ แกนี่รับมือยากที่สุดในบรรดาเฮ้ยเจ้านูบเจ้านูบเจ้านูบ
เออ
ไม่ไม่โอ้ย
อ้าว นายตายเหรอ นายตายนะ
ไม่ตายดีกินแอปเปิลทองทัน
เออ เออ ขอให้เป็นทองบ้าง ขอให้เป็นทอง
โอเค เจ้านูบฉันจะบอกอะไรให้ฟังหน่อย ตอนมันตายอ่ะแกเรื่องรีบห่างออกมาเลยนะ
อืม
โอ้ยที่แกเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ได้เลย อา นี่แหละของที่ฉันศึกษามา นายก็เอาไปใส่ด้วยสิ มันแข็งแกร่งมากเลยนะ
เดี๋ยวนะ เจ้านูบ
เอาไป นี่เลย
เจ้านูบของของแกก็หยิบของไว้ก่อน
ไม่ ไม่ทันแล้ว เออ
เฮ้ยของฉันตกนี่ยิงแม่งเลย
นี่ อ้าว ไม่โดนอะไรสักอย่าง
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย โดนด้วย
ใส่แล้วโคตรหล่อไอ้เจ้านูบบ้านแกพังหมดแล้วล่ะทำไงเนี่ย
เฮ้ย <chuckles>
โอ้ยกินแอปเปิลทอง
นายล่อไปไกล ๆ สิ บัดซบ
เจ้านูบมันจะตายแล้ว
ว้าย
ช่วยหน่อย
ฉันจะตาย อือ ยิงมัน อ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กระสุนอยู่ไฟ นี่ไง
ไอ้ เออ
นี่ไงตายเจ้านูบตรงนี้ต้องวิ่งตรงนี้ต้องวิ่งไม่ไหวแล้วเสียงหลงอ่ะ
อืม <chuckles> เออ ฉันรอดนะครับ โทษทีฉันไม่มี Enderman อะนะ
บ้าเอ้ย ทำไมมันฮาอย่างนี้วะ
ไม่นะ
ฮะเจ้านุบ
บ้านของฉัน รูโบ๋
ทำไมมันฮาอย่างเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเห็นอะไรอันนี้ไหม
เลย อุนจิสีเขียว
ไม่ใช่นี่มันไข่เอ่อ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมไข่มันอยู่บนหัว
มันอยู่บนหัวคัน มันอยู่บนหัวฉัน เฮ้ยอย่าบอกว่าเอาไข่ที่ไปขายได้นะเจ้านุ๊บแกจะรวยคูณสามสิบเฮ้ย
มันคืออะไร อ้าวเฮ้ย
แกลองไปขายสิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแปลว่ามันมันน่าจะมีอีกตัวนึงมันน่าจะมีอีกตัวนึง
เป็นความคิดที่ดีนะถ้ามันมายังไง ฉันเห็นมันตายตรงนู้น ตรงนู้นน่ะ
ดีดีดีฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วโอ้โหนี่ฉันว่าน่าจะขายได้ดีมากเลยไปเจ้านุ๊บรีบเอาไปเก็บไว้ในห้องสักห้องก่อนดีกว่าถ้ามันฟักขึ้นมาเราดวงซวยแล้วแต่บ้านแกจะเอายังไงฟะเนี่ยเออเจ้านุ๊บเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉัน
ด้านหน้าเรา เออ
อื
ไป นายจะช่วยซ่อมเหรอ
ม
จะไปไหนฮะ จะหาข้ออ้างหนีอีกแล้วเหรอฮะ
เออไม่นะฉันไม่ได้หนีเดี๋ยวฉันจะช่วยแกสร้างบ้านก็ได้นะเจ้านุ๊บนะ แต่ว่าแกเอาไข่นี้ไปด้วยนะฉันตั้งไว้ตรงนี้
ไปไหนล่ะ
นั่นแหละเขาตั้งไว้ละโอเคเจ้านุ๊บ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอนอนก่อนนะไม่ไหวแล้ว
ถ้าเกิดมาแล้วมันเป็นลูกของ creeper ทำไงเนี่ย
เชื่อหยุดบ่นนะฉันจะนอน